สวัสดีครับ เพื่อนๆถามมาหลายคนว่ากรรไกรใช้กรรไกรตัดเล็บหมาตัดเล็บแมวตัดเล็บหมาตัดเล็บแมวมันใช้เป็นปื้อเนี่ยนะครับเนี่ยเอามารีวิวแล้วถึงตัดเป็นปื้อเดี๋ยวสาธิตได้เลยวิธีการตัดนะครับ อันนี้นะอันนี้เพิ่งซื้อมาตึงเล็กเดียวใส่เข้าไปไม่เลยเวลาดึงออกมันจะได้สวย <laughs> จริงๆเอามาใช้เร็วนี่นะครับยี่ห้ออะไรว่าอ่านไม่ออกนี่ <laughs> เดี๋ยวตัดได้เลยนะนี่นะครับมันจะมีที่ล็อกอยู่ นี่ เมลี่ <laughs> กัดเล็บนิดเดียว นี่นะครับนี่นะครับเล็บแมว นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นเนื้อข้างในไหมเนี่ยครับนี่คือส่วนของเนื้อนะครับนี่คือส่วนของเล็บเราตัดส่วนของเล็บออกสักครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้ง่ายๆนี่ครับมันจะเห็นส่วนของเนื้ออยู่เลยถ้าเราตัดข้าวไปเกินนั้นเลือดจะออก บางคนนั่นคือว่าไม่แน่ใจก็คือเนี้ย เอาส่วนของปลายก็ได้นะครับส่วนของปลายถ้าว่าเล็บแมวตัวไหนเป็นสีดำมันจะเละยากตัดส่วนของปลายออกง่ายๆนะครับแต่ว่าเราเห็นเนื้อเราจะตัดง่ายมากเห็นไหมครับเนื้อนี่ส่วนของเล็บตัดส่วนของเล็บออกครึ่งหนึ่ง นี่ประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้นะครับ อีกเดียวลูกอีกเดียวนะเก๋เสร็จแล้วนี่ นี่ เนี่ยตัดอีกเล็บตัดอีกเล็บ นี่ อีกเล็บนี่นะครับชัดไหม ชัดไหมครับ นี่นะครับ โอเคไหมครับ โอเคเห็นไหมเมรี่ยังโอเคเลยนี่อีกเล็บกันขนาดคันว่าโอเคก็อีกเล็บหนึ่ง ถ้าว่าแมวมันนี่เมนี่ก็หลดกันไปปลายไปเนี่ยพันนีนะครับพันนีนะพันนีนะครับพันนีนะ <laughs> ตอนนี้โป้กันนะถ้าว่าแมวตัวนี้ไม่ค่อยยอมมาตัดวันละเล็บต้องเล็บป้อนะครับ <laughs> วันนี้ตัดตะกล้องเล็บป้อนะเมลี่นะโอ้ยโอเคอันนี้นะครับ กรรไกรตัดเล็บ มาเล็บแมวใส่ในตัวใหญ่ตัวเล็กได้พี่อันละ390นะครับไม่รวมขาส่งนะครับขาส่ง50 บาทถ้าใครเอากรรไกรเอาแปรงเอาวีรวมกันได้ครับเยี่ยวแกนก็ได้ขาส่ง50 บาทนะครับนี่ซึ่งเวลาเราไม่ใช้แล้ว เราปุ๊บไปเนี่ยเราเก็บไว้ นะครับนะโอเค โอเคไหมเมลี่ ฮะโอเคไหม ไปแล้ว <laughs> จับติด <laughs>